ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกครับผมวันนี้ <laughs> 15 นะครับกุมภาพันธ์แล้วนะก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์กันนะครับเมื่อวานนี้นะครับผม เรียบร้อยครับไม่ทันเช้าของวันที่15เลยครับ2ทุ่มกว่าๆนะครับกิจกรรมวาเลนไทน์เนี่ยนะครับหมดไปแล้วนะผมนี่กำลังหาจับลัคกี้อย่างเมามันเลยครับปรากฏว่าอยู่ดีๆ2ทุ่มครับ <laughs> ระเบิดตู้มเป็นโคโค่ครันช์เลยนะครับผม โอ้โหกลายเป็นเจ้าตัวพวกนี้แหละครับปิกาจงปิกาจูนะครับโพลิวาร์คพวกนี้ครับกลับมานะครับผม ไรฮอนนะครับใช่ไหม ไรฮอนนะครับแล้วก็เจ้า หัวหอมเนี่ยนะครับ ปิกาจูฟูจิกิบานะฟูจิกิดานิอะไรพวกนี้ครับมากันหมดเลยนะฮิโตคังเงะนะโอ้โห เซนิกามิก็มานะเมื่อเช้านี้จับได้ตัวเบลอเทอร์เลยนะครับผม โอ้นี่ครับน่าเสียดายมากครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ครับ ก็อย่างว่าเนาะวัน กิจกรรมนะครับผม เจ้าวาเลนไทน์เนี่ยนะครับก็ <laughs> ธรรมดาเราก็มีกิจกรรมกันเยอะอยู่แล้วนะให้ความรักกับคุณพ่อคุณแม่นะครับแฟนพ่อแม่พี่น้องญาติต่างๆนะครับผมก็เห็นใน Facebook นะครับมีการ พากันไปกินข้าวนะนะครับมีใส่ซองกันแบบแหมน่าอิจฉาตาร้อนนะครับโอ้โหก็สนับสนุนนะครับให้ทุกคนนะครับที่มีความรักนะครับกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับเจริญเจริญขึ้นไปเนาะนะครับดีมากๆเลยนะมีแต่เรื่องราวดีๆที่แชร์กันในโลกโซเชียลนะเมื่อวานนี้นะครับโอ้เยี่ยมเลยครับส่วนตอนนี้ครับ <laughs> เซ็งครับผมจับนะครับ โปเกมอนนะ นะครับผมก็ไม่ได้ candy คูณ3แล้วนะครับพอเลยกิจกรรม วาเลนไทน์มาแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูทิมเมียนกันนะ ไปดูทิมเมียนกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ทิมเมียนเนี่ยยังจะสามารถวิวัฒนาการร่างได้อยู่หรือเปล่านะครับ โอ้โหโปวารุณครับธาตุน้ำนะ เขาเรียกว่าอะไรครับต้องเป็นฟอร์มน้ำใช่ไหม นะครับเดี๋ยวดูปิกาจูก่อนนะเผื่อเป็น shiny นะครับ <laughs> ปิกาจูไม่ใช่ shiny นะครับทริเมียนดีกว่านะเมื่อวานนี้เพื่อนๆหลายๆคนที่ดูคลิปวิดีโอของผมหรือว่าจากช่องทางอื่นๆนะครับคงได้ วิวัฒนาการเจ้าทริเมียนกันบ้างแล้วนะครับทั้ง4ฟอร์มเนี่ยนะครับวันนี้ไม่แน่ใจว่าจะสามารถ ไม่ใช่วิวัฒนาการร่างนะครับไม่แน่ใจว่าจะสามารถเปลี่ยนร่างได้หรือเปล่านะครับไม่มีแล้วนะครับเพื่อนๆครับโอ้น่าเสียดายครับ โอ้ได้ทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมนะครับ เจ้าทริเมียนนะครับ ฟอร์มหัวใจเนี่ยนะครับ ฟอร์มทรงหัวใจเนี่ยนะครับ สีชมพูนี่นะครับ ได้ตัวเดียวนะของผมได้ตัวเดียวนะครับ 1,416 ตัวนี้เลยนะครับ กลับมาวิวัฒนาการกลับมา change form เนี่ยนะครับ เปลี่ยนร่างไม่ได้แล้วนะครับ ได้แค่ Star Team นะครับ ทรงดาวนะครับ แล้วก็ทรงคุณนายนะ สีม่วงนะครับ ตกลงเป็นสีม่วงนะ สีชมพูนี่คือทรงหัวใจนะครับ แล้วก็ทรงสุภาพบุรุษสีเขียวนี่นะครับ ได้แค่ 3 ฟอร์มแล้วนะตอนนี้นะครับผม ก็เรียบร้อยไปนะครับ อดไปนะผมว่า <laughs> ใครที่ไม่ได้เปลี่ยนร่างนะครับ เมื่อวานนี้นะ จริงๆมันเปลี่ยนตั้งแต่วันที่ 10 แล้วแหละ ผมก็ทำคลิปวิดีโอลงมาช้าหน่อยนะครับผมทำคลิปวิดีโอมาวันที่ 13 แล้วนะ นะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปเพิ่มเติมเลยนะครับ เพราะว่ามีภารกิจนะครับ <laughs> นะครับ ภารกิจเยอะพอสมควรเนาะ เอาละครับ มาดูกันต่อครับ วันนี้ครับมีกล่องนะครับผม 7 วันนะครับ ให้เราเปิดอีกแล้วนะครับ มาลุ้นเนียซาเปอร์กันดีกว่าครับ ว่าจะได้ shiny เนียซาเปอร์หรือเปล่านะครับ ไปกันเลยครับ โอ้โหอ้าวทำไมกดไม่ติดล่ะครับผมไปสิครับนะ <laughs> รับไป 2,000 Stardust ครับ 1 หินอิชชูนะครับผม แล้วก็มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นเนสเปอร์นะครับ ที่เป็น shiny หรือเปล่าไปกันเลยครับ 3 4ฟรับ โอ้โห เสียดายครับไม่ได้เปิดเมื่อวานนี้นะ จะได้ candy 12 ลูกนะครับ ก็รับ 6 ลูกไปครับเนสเปอร์นะครับผม โอ้เป็นกล่องน่าจะใบที่ 2 หรือเปล่านะครับ คงยังไม่ถึงใบที่3นะวันที่ 14 อยู่เลยนะ <laughs> วันที่ 15 แล้วนะครับเช้าวันอังคารวันนี้นะ 526 ครับ โอ้ CP ใช้ได้เลยนะครับ IV ดีด้วยนะ อ้าวนะครับผม ก็กล่อง 7 วันครับ วันนี้ไปแล้วครับเรียบร้อยครับ แล้วก็เปิด quest ที่ค้างอยู่ครับ มีแมนคายเหรอครับ เจ้าปลากระเบนนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ รับลูกบอลก่อนดีกว่านะครับผมเอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ อีเวนต์นะครับของ วัน Valentine Day นะครับไปแล้วเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้นะครับ2 ทุ่มนะครับ แล้วก็ ทริเมียนนะครับไม่สามารถวิวัฒนาการ ไม่สามารถเปลี่ยนฟอร์มเป็นฟอร์มหัวใจได้นะครับผมฟอร์มของวันวาเลนไทน์ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือ กล่อง 7 วันวันนี้นะครับผมยังคงเป็นเนสเปอร์อยู่ครับในเดือนกุมภาพันธ์ครับเนสเปอร์ตัวที่เท่าไหร่ของผมแล้วไม่รู้ครับ แต่ว่าจากกล่อง 7 วันเป็นตัวที่ 2 นะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะเช้าวันนี้นะครับ6:52 นาทีเดี๋ยวลาไปก่อนนะ จะมีอะไรเพิ่มเติมก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม